สวัสดีค่ะทุกท่าน ดิฉัน อริสาพวงพิกุล หลังจากนี้จะเป็นผู้อธิบายเกี่ยวกับการใช้งาน พี แอล ซี เบื้องต้นค่ะ นี่คือเนื้อหาที่จะอธิบายในครั้งนี้นะคะ บทที่ หนึ่ง การควบคุม sequence คือ บทที่ สอง พี แอล ซี คืออะไร บทที่ สาม จี เอ็กซ์ Work สอง บทที่ สี่ คำสั่งของ sequence บทที่ ห้า การฝึกการเขียนโปรแกรม ก่อนอื่น ดิฉันจะทำการแนะนำ Micro พี แอล ซี ของ Mitsubishi Electric ก่อนนะคะ แบ่งเป็น สาม ประเภท ตามขนาดของการควบคุมตามภาพค่ะ ในชุดการเรียนรู้ครั้งนี้ เราจะใช้ Micro พี แอล ซี ประกอบการเรียนโดยการใช้งานจริง ซึ่งจะทำให้เราสามารถทราบลักษณะการทำงาน และการเคลื่อนที่ของอุปกรณ์ได้ค่ะ แนะนำ Demo Kit ภายในกล่องบรรจุนะคะ ยูนิตสำหรับฝึกการต่อสายไฟ ยูนิตสำหรับฝึก sequence สาย lead สำหรับฝึกการต่อสายไฟ ไขควงสำหรับทำการต่อสายไฟ สายสำหรับต่อไฟ นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดในหนึ่งเซตนี้ค่ะ